สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพูดถึง กลุ่มนะฮะ Gen Y นะฮะกลุ่ม Gen Y ที่ อายุอยู่ประมาณนะฮะกลุ่ม Gen Y นี่เขาเรียกว่ากลุ่ม Millennial นะฮะ Millennial นะคือกลุ่มคนที่อายุประมาณ 25-37 นะ 25-37 ขวบ <laughs> ใช้คำว่าขวบจะดูแบบเด็กๆนิดนึงคืออายุ 25-37 ปีนะฮะที่เกิดเป็นกลุ่ม Gen Y นะเป็นคนที่เกิดในช่วงปีนะฮะพ.ศ. 2527 ถึง 2539 นะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่เขาเรียกว่า มีพลังซื้อค่อนข้างสูงนะฮะอยู่ในกลุ่มคนที่ เรียกว่าไง ช่วงวัยทำงานนะผมเองเลยกลุ่มนี้ไปแล้วนะของผมน่าจะเป็นกลุ่ม Gen X นะก็ Gen X ผมว่า Gen X น่าจะมีกำลังซื้อสูงกว่า Gen Y เปล่า เพราะว่าประสบการณ์มันมีมาก่อนนะ Gen Y นี่เป็นกลุ่มที่กำลังเป็นหนี้เป็นสิน แล้วกำลังจะเป็นหนี้เสียเยอะเลยนะกลุ่มนี้ในความรู้สึกผมนะ แต่ว่าเนี่ยวันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะฮะเขาก็เอาข้อมูลมาจาก DD Property อีกทีหนึ่งนะเขาบอกว่ากลุ่ม Gen Y เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่มีอุปสรรค ในการซื้อบ้านนะอุปสรรคในการซื้อบ้านของกลุ่ม Gen Y คืออะไรก็คือกลุ่ม Gen Y เนี่ย ประสบการณ์ผมสัมผัสโดยตรงเลยนะ หนี้สินบาน บัตรเครดิตบานบัตรกดเงินสดสินเชื่อบุคคล ผ่อนรถอันนี้ บอกเลยว่ากลุ่มนี้ถึงแม้จะมีอยู่ในกลุ่มในช่วงอายุที่เป็นกลุ่มคนวัยทำงานแต่ว่ามันก็แฝงมาด้วยภาระหนี้สินที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ DD Property เนี่ยนะฮะเขาก็ สรุปข้อมูลมาในหลายๆข้อนะฮะบอกว่า กลุ่ม Gen Y เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะก็อันดับแรกเลยนะเขาบอกว่ากลุ่ม Millennial หรือกลุ่ม Gen Y เนี่ยอยากใช้จ่ายหลากหลายนะแต่ครอบครัวต้องมาก่อนนะครับโดย 59% เนี่ยเผยว่า มีความตั้งใจจะออมเงินเพื่อวางแผนซื้อบ้านในอนาคตนะฮะในขณะที่ 46% ระบุว่าอยากออกไปท่องเที่ยวในวันหยุด คือมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะ 59% กับ 46% คือ 59% คิดถึงครอบครัวก่อนนะอยากที่จะมีครอบครัวมีบ้านนะแต่อีก 46% บอก ไม่สนใจไปเที่ยวก่อนนะครับ แล้วก็ประเด็นที่2ของกลุ่ม Gen Y เนี่ยบอกว่ากลุ่ม Gen Y เนี่ยจะเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็หวังที่จะซื้อบ้านหลังแรกตอนอายุ 31 นะครับเมื่อพิจารณาในด้านการครอบครองอสังหาในปัจจุบันพบว่ายังมีสัดส่วนที่ไล่เลี่ยกันนะฮะโดยกลุ่มนี้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองแล้วถึง 57% นะในขณะที่อีก 43% เนี่ยยังไม่ได้เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ใดๆเลยนะครับซึ่งนะฮะ2ใน3ของกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มนี้นะฮะเผยว่าพวกเขาได้วางแผนที่จะซื้อบ้านหลังแรกเมื่ออายุ 31 ปีขึ้นไปนะครับ ทำไมต้อง31ปีทำไมไม่30ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ากลุ่มนี้ก็จะประมาณนี้แหละเหมือนผมอะตอนผมทำงานใหม่ๆก่อนที่จะเริ่มทำงานผมตั้งเป้าไว้เลยนะผมจะทำงาน อยู่ธนาคารที่เล็กที่สุด จริงๆนะเป้าของผมเป็นงั้น อยู่ธนาคารที่เล็กที่สุดแล้วผมจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อ และอยู่ฝ่ายวิเคราะห์สินเชื่อสำนักงานใหญ่เท่านั้น นะ สาขาไม่เอานะก็สอบเข้าไปได้จริงๆด้วยนะครับแล้วก็ตั้งเป้าว่าจะขยันทำงานจะเก็บเงินเดือนละเท่านั้นเท่านี้แล้วเขาเรียกว่าไงใช้ทฤษฎีไอ้ทบต้นทบดอกไอ้ทฤษฎี snowball คือก้อนหิมะนะ สะสมมันจะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ป่ะดอกเบี้ยทบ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 อะไรเงี้ย คำนวณละใส่ตาราง Excel โอ้โหอายุ40 50กูจะมีเงินเก็บเท่านั้นเท่านี้นี่คือก่อนที่จะเข้าไปทำงานนะ แต่พอถึงเวลาจริงๆมันไม่ใช่กลายเป็นเงินเก็บนะมันกลายเป็นหนี้สิน <laughs> ขึ้นไปเรื่อยๆนะจากบัตรใบแรกบัตรใบที่2บัตรใบที่3 4 5นะแล้วก็เริ่มผ่อนไม่ไหวเริ่มหมุนไม่ออกก็ต้อง กู้สินเชื่อบุคคลกู้อะไรเพียบเลย สมัยก่อนตอนที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ยเครดิตบูโรยังไม่มีนะครับ ไม่มีเครดิตบูโรนะประวัติเสียไม่เสียมันไม่รู้หรอกแล้วมันไม่รู้เรื่องมีหนี้เยอะมากน้อยขนาดไหนมันก็ปล่อยให้เราหมดนะโอ้โหคือแบบ แย่มากนะหลายๆคนบอกว่า สมัยก่อนโชคดีนะไม่มีเครดิตบูโรผมว่าจริงๆก็ไม่ดีหรอกมีเครดิตบูโรดีแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเป็นหนี้เสียก่อนแล้วคุณกู้ที่อื่นไม่ทันเนี่ยนี่ถือว่ายิ่งโชคดีเลยนะเพราะว่าหนี้คุณจะไม่บานนะครับ นะนี่ก็คือเขาบอกว่าข้อที่2คือบอกว่า กลุ่ม Gen Y เนี่ยนะครับเขาจะเตรียมความพร้อมแล้วก็หวังจะซื้อบ้านหลังแรกตอนอายุ31นะเขาใช้คำว่าหวังว่าจะซื้อบ้านหลังแรกตอนอายุ31แล้ววางแผนตั้งเป้าไว้อย่างนั้นก็หวังว่าจะให้เป็นแบบนั้นให้ได้นะหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่ม Gen Y ก็อายุยังไม่ถึงอายุแค่25 26อะไรอยู่กลุ่ม Gen Y เนี่ย ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะฮะให้ได้ตามความฝันที่อยากได้นะอายุ31จะต้องมีบ้านนะครับนี่คือ ข้อที่2นะข้อสังเกตข้อที่2ของกลุ่ม Gen Y นะครับ กลุ่ม Gen Y ข้อที่3เนี่ยเขาบอกว่าสถานะทางการเงินสั่นคลอนอุปสรรคหลักของการมีบ้านก็คือ มีปัญหาทางการเงินจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจในตอนนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคหลักที่ทำให้ไม่มีแผนการย้ายออกจากบ้านคุณพ่อคุณแม่นะครับ โดยครึ่งหนึ่งเนี่ยยังไม่มีเงินออมมากพอที่ไปเช่าหรือซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้ ขณะที่ประมาณ 41% เนี่ยต้องการที่จะอยู่บ้านเดิม อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะเพื่อดูแลคุณพ่อคุณแม่อย่างใกล้ชิด <laughs> ไม่แน่ใจเป็นข้ออ้างหรือเปล่า ตามมาด้วยกลุ่มที่ไม่คิดจะย้ายออกไปเลยเพราะยังไม่ได้แต่งงานนะ แล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือบอกว่าตั้งใจจะช่วยต่อเติมบ้านพ่อแม่ที่มีอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านใหม่ นะผมก็อยู่ในกลุ่มนั้นนะคือผมไม่เคยคิดจะไปซื้อบ้านอยู่เองเลยนะผมก็เกาะพ่อแม่ผมนี่แหละนะไม่ออกไปไหนแน่นอนนะ มันมีภาระเยอะมากนะถ้าเกิดเราคิดที่จะ ที่จะไปซื้อบ้านอยู่เนี่ยไม่ง่ายเลยนะยากแล้วก็เหนื่อยมากนะครับ นะก็คือนี่แหละ ข้อที่3เนี่ยในกลุ่ม Gen Y เนี่ยเขาบอกสถานะการเงิน มันอาจจะสั่นคลอนแล้วมันก็มีอุปสรรคนะแล้วก็ ครึ่งนึงเลยไม่คิดที่จะมีบ้านของตัวเองนะครับ ข้อที่4เนี่ยเขาบอกว่ากลุ่ม Gen Y มองว่าการเช่าบ้านเนี่ยโดนใจกว่า ตอบโจทย์ที่อยู่อาศัยแบบไร้ข้อผูกมัดระยะยาวนะครับ ด้วยข้อจำกัดทางการเงินจากปัจจัยต่างๆส่งผลให้ชาวมิเลเนียน นะครับ 94% ตัดสินใจเช่าแทนการซื้อที่อยู่อาศัย ในตอนนี้เนื่องจากมองว่าการเช่าบ้านเช่าคอนโดจะมีค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าการซื้ออสังหาริมทรัพย์ นอกจากนี้การมีสถานะโสดอยู่ตัวคนเดียวก็เป็นอีกปัจจัยที่ส่งผลให้การเช่าที่อยู่อาศัยได้รับความนิยมมากกว่าการซื้อเช่นกัน นะครับ คือกลุ่มนี้เขาจะมองว่าเช่าดีกว่าไปผ่อน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอคนที่ซื้อให้เช่าเพื่อหวังจะได้ค่าเช่ามากกว่าค่าผ่อนอันนี้คนเช่าเขาไม่ได้มองเหมือนคุณนะ คนเช่าเขามองว่าเช่าดีกว่าถ้าสมมุติว่ากูต้องไปผ่อน แม่งต้องผ่อนโอ้ไม่รู้กี่ปีถ้าเกิดผ่อนไม่ไหวจะขายไม่ออกซวยอีกนะครับเขาก็บอกเช่าดีกว่าถ้าต้องผ่อนคอนโด2 ล้านผ่อนเดือนละหมื่นนะสมมุตินะผ่อนเดือนละหมื่น เช่าดีกว่าเดือนละ 8,000 จะออกเมื่อไหร่ก็ออกได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะซื้อคอนโดปล่อยเช่านี่ต้องมองนิดนึงนะว่าฝั่งคนเช่าเขาไม่ได้มองเหมือนคุณนะเขามองว่าเขาจะเช่าค่าเช่าจะถูกกว่าค่าผ่อนนะครับบางคนคนที่ซื้อลงทุนคอนโดบอก โอ้โหดีจังเลยซื้อคอนโดเก็บค่าเช่าได้มากกว่าค่าผ่อนโอ้มันไม่มีแล้วนะครับแบบนั้นเป็นนิยายปรัมปราในอดีตไปซะแล้วนะครับ และสุดท้ายเขาบอกว่าแม้ผลกระทบจากภาพรวมเศรษฐกิจนะฮะ ที่ยังไม่ฟื้นตัวนะจากหลายปัจจัยในตอนนี้จะทำให้แผนบริหารจัดการเงินของกลุ่ม Gen Y เนี่ยต้องสะดุดลงหรือชะลอการใช้จ่ายในเรื่องที่ยังไม่จำเป็นเร่งด่วนออกไปก่อนนะอย่างไรก็ตามกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มนี้ยังคงเป็นกำลังซื้อที่สำคัญในหลายอุตสาหกรรมในระยะยาวเพียงแต่รอดูสัญญาณบวกและสถานการณ์ต่างๆเพื่อหาเวลาที่เหมาะสมในการออกมาใช้จ่าย นะครับนี่คือผลสำรวจของ DD Property นะฮะ กับกลุ่ม Gen Y นะฮะในภาคอสังหาริมทรัพย์ว่าเขามอง การซื้อบ้านยังไงนะสรุปก็คือว่า หลักๆนะคือว่าส่วนใหญ่จะอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ นะครับหรือถ้าออกมาก็ ถ้าจะคิดจะซื้อบ้านก็อายุ31ค่อยซื้อนะหรือกลุ่มหนึ่งก็บอกว่า นะถ้าจะซื้อไม่เอาดีกว่าปล่อยเช่าดีให้เช่าดีกว่าไปเช่าเขาดีกว่า จะออกเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องยืดเยื้อระยะยาวนะครับนี่ก็คือ ข้อมูลดีๆมาจากกรุงเทพธุรกิจนะครับก็เอาไว้ฟังกันเพลินๆแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วฮะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ